เป็นสาวเป็นแซ่หรือจะเล่นมีดไปทำไมระวังนะหรือจะขายไม่ออกโธเฮียสมัยเนี้ยโจนชุกชุมฝึกให้อัวเอาไว้ป้องกันตัวหน่อยจะเป็นอะไรไปนะเฮียนะนี่แต่อัวไม่เห็นกับเฮียโกวิชนะอัวไม่ยอมสอนให้หรือแนะ่ๆมาดู <S <S จับให้มั่นพุ่งไปที่เป้าความคมของมีดให้ระวัง ใจกับมีดต้องอยู่ด,ด้วยกันโยไอ้หยาก,ยกลืมหลบไปก่อนพวกลืมเป็นใครต้องการอะไรพวกก็แค่อยากมาซ้อมด้วยรืมมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอยากตายหรือไงเดี๋ยวก่อนจะมาทะเลาะอะไรกันก,ก็เรื่องมาเก็บค่าคุ้มครองที่นี่ไง หรือใจให้เหย่อวงอยู่เท่าไหร่วะใจอะไรมองหน้าอัวไว้นะไอ้วีละชัยต่อไปนี้ว่าจะมาเก็บค่าคุ้มครองที่นี่พวกแกเป็นใคร อาันไปเรียนด้วยกันปะไม่เอาไม่มีเงินโหยค่าเรียนไม่แพงหรอกเดี๋ยวอัวให้ยืมไม่เอาเกรงใจ<ฮ>อาสันอาสันเฮ้ยอาสันมีอะไรยัยแล้วอาันตอนนี้มีผูด้ตด้งเลงบุกไปที่คณะสิงโตพวกมันอะ่ะกำลังกระทืบเพียวิเรชัยอยู่พวกลื้อสองคนอะ่ะรีบไปช่วยพิเรชัยก่อนเลยเดี๋ยวอัวจะไปตามตำรวจไปดิ กูไม <professors> <Fuk No boundaries> ่ตายไม่จ่ายเหรองั้นมึงตายตายตายยยตายตายยยตายตายยตายยตายตายยตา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 ย แล้วหรยอไอ้สันเดี๋ยวก็จ้าก่อเรื่องไม่เว้นไม่ใช่จ่ายพวกคนร้ายคือพวกที voilà 네่หนีไปพวกเนี้พวกเฮียวิรชัยอะนั้นเหรอเฮแล้วรู้ไหมอ่ะไอ้พวกที่หนีไปมันเป็นใครไม่เคยเห็นหน้าไม่รู้เป็นพวกไหนนี่ครับชื่อแก๊งมัน